สวัสดีนะครับ FC ทุกท่านนะ ก็มาพบมาเจอกับช่องนัยโพธิ ชาแนลใน FC ทุกท่านนะ วันนี้เราก็นะครับทำงานใน FC ทุกท่านนะ วันนี้เราก็ทำงานเนาะทีมช่างนะ ช่างพงก็เอาเหล็กไปตัดใน FC เอาเหล็กไปตัดนะครับ อ่ะโอเคนะ FC นะครับก็เป็นงานที่เราทำแล้วนะครับ FC อาจจะไม่ค่อยนะ สังเกตดูว่าวันนี้จะมีแต่คลิปที่ฮะเฮ้ย เครื่องบินมา เฮ้ย FC
สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกท่าน
เครื่องบินมา
เดี๋ยววันนี้ก็จะมา
เครื่องบินมาแล้ว
นั่งคุยกันสักหน่อยเนาะ
เป็นไปได้ท่านผู้ชม มันจะเกินนะนะ
พูดต่อพูดต่อ
มันจะเกินนะนะพูดอะไรผมไม่ได้พูดอะไร
พูดอยู่
เฮ้ย ไม่มี ไม่ได้พูด
เห็นพูดอยู่นั่นแหละเห็นอยู่
ไม่ได้พูดอะไร
อ่ะ ไม่ต้องพูดหลายคนพูดคนเดียวพออ่ะ
ให้ผมพูดอะไรเนี่ย
ได้พูดเลย
ผมได้ยินแต่เสียงเครื่องบินนี่เต็มไปหมดเลยเนี่ย
ไม่ใช่ เมื่อกี้หายไปไหนมา
ก็ วันนี้เนาะก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เราเริ่มงานหลังจากเราหยุดไปหลายวันเลยนะครับ
งานอะไรเหรอ
งานที่เราทำก็จะเป็นงานตรงบริเวณองค์ปู่นะ เมื่อกี้หลังจากที่เรามีไฟฟ้าแล้วเนาะเราก็ตัดเหล็กตัดอะไรก็สบายทีนี้นะช่างพงก็เอาเหล็กเอาอะไรมาตัดนะฮะเราก็ทำงานตอนนี้มันเที่ยงแล้วล่ะเดี๋ยวผมกำลังว่าจะกลับไปกินข้าวเที่ยงใน FC เดี๋ยวก็กลับมาลุยกันต่อ สังเกตดูว่าคลิปของผมวันนี้ก็จะมีแต่ยังกึมเนาะเป็นคนถ่ายส่วนผมก็จะไปทำงานในส่วนโน้นนะครับโน้นพูดแล้วแม่มาต่อยก็มาแล้วแม่มาต่อยก็เพิ่งจะไปเยี่ยมยายฮันนี่แม่มาต่อยแล้วก็พี่แอนเนาะพอดีว่าช่วงนี้นะ FC ท่านนะรันที่องค์ปู่นะครับแดดร้อนมากเลยวันนี้ แดดร้อนมากเลยเดี๋ยวผมก็จะกลับไปกินข้าวกินปลาเนาะนี่ใน FC ท่านแดงกึมก็มาฮะเพิ่งจะมาจากเยี่ยมยายฮันนี่นะครับทำงานตรงบริเวณองค์ปู่เนาะแจ้งให้ FC ได้ทราบว่าสาเหตุที่พวกเราหายทีมช่างที่หายไม่ว่าจะเป็นช่างพงนะพี่ชายนะครับ แล้วก็
หลายๆคน
แอดชิดนะหลายๆคนนะครับ ที่เป็นทีมช่างนะก็อาจจะไม่ค่อยเห็นพวกเราได้ถ่ายคลิปส่วนช่างพงก็เนี่ยกล้องของช่างพงก็วางไว้นี่นะ FC นี่กล้องของช่างพงวางไว้บนรถชาร์จแบตไว้อยู่นะครับก็ไม่ได้ไปถ่ายคลิปอะไรเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแม่มาต่อยเป็นคนถ่ายนะแม่มาต่อยเป็นคนถ่ายคลิปนะส่วนทางผู้ชายที่เป็นทีมช่างก็จะไปทำงานตรงจุดโน้นเราก็ไม่ได้ถ่ายตรงจุดโน้นให้ FC ดูเนาะนะครับเราก็ถ่ายในจุดทั่วไป นะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ FC เข้าใจเนาะช่วงนี้ วันนี้นะอาจจะไม่ค่อยเห็นผมถ่ายคลิปเท่าไหร่ ชี้แจง ให้ทราบให้ชมให้รู้กันไว้เนาะโดยทั่วกัน นะครับ วันนี้ก็คงยังไม่มีอะไรมากนะ ก็คงจะ
ก็น่าจะมากอยู่นะ
ทำงานตรงโน้นแหละนะครับเมาะแม่แม่กันอยู่ตรงโน้นนะ
ใช่ทั้งวันอยู่
ทีมช่างใน FC ดูผมนั่งอยู่กลางน้ำเลยนะ FC ท่านนะนี่คือน้ำเลยนะผมก็นั่งอยู่ตรงนี้นะ FC นี่น้ำเลยนะ เอาอย่างนี้เลยนะเนี่ยนี่ถ้าผมไม่เกรงใจผมจะไปนั่งตรงโน้นแล้วเนี่ย นะครับวันนี้รู้สึกว่าเครื่องบินมาเยอะเนาะ
สองคันสองคันสองลำ
รู้สึกว่าเครื่องบินมาเยอะเลยนะวันนี้ไม่รู้เขาบินอะไร
ซ้อมบิน
น้ำมันเหลือหรือเปล่า
ก็ซ้อมบิน
ซ้อมบินเหรอ
ก็โทรมาหาผมแล้ว
เขาโทรมาหากัปตันบอกว่าซ้อมบิน
ใช่
เป็นไปได้นะ FC ท่านนะ พวกกัปตันเขาก็หมายถึงคนขับ เรือหรือขับเครื่องบินกัปตันนี่
ขับได้หลายอย่างครับ
อ๋อกัปตันนี่คือเป็นทั้งกัปตันเรือกัปตันเครื่องบิน เดี๋ยวอันปิดกล้องกันนะเดี๋ยวผมคันตูด
อะไรจะขนาดนั้น
ทายไปโลกกับตันทายอย่างจริง
มันจะเกิดอะนะ คือ ต้องเข้าใจเนาะ คือมันเหนื่อยๆเนาะทำงานมาเหนื่อยๆเราก็อยากแบบฟรีสไตล์
ต้องรีเล็กเนาะ
ให้ relax สบายชิวๆแบบนี้ คือถ้าเกิดมันตีลังกาลงไปนี่ <laughs> ลบด้วยนะ
มันจะเกินนะ
<laughs> มันดินมันนุ่มหรือเปล่าวะ
อืม
เหมือนจะ ใช่หรือเปล่าวะไม่ค่อยมั่นใจ
มันจะยุบยุบลงเรื่อยเนาะ
เอาล่าสุดช็อตเด็ดลงมาแล้ว
มันจะเกินนะ หลังจากทำงานมาเหนื่อยๆผมก็มาพักผ่อนหย่อนใจอยู่ตรงนี้ใน FC
ช็อตเด็ด
นะครับ
เฮ้ยเหมือนคนไปเที่ยวน้ำทะเลเลย
ใช
โอ้โหเอาทรายมาโรยนิดนึง
่
บรรยากาศมันได้
ตอนนี้แอดชิดก็ออกมาแล้วนะ FC ทุกท่านนะแอดชิดก็
ครับผม
นะ เพิ่งจะออกมาจากไซต์งาน
อืม
นะครับวันนี้เราก็อาจจะไม่ค่อยได้เห็น ไปไสแล้วนะ ไปไส
หากินข้าวกินน้ำ
ฮะ
อืม
<laughs> สงสัยจะพาน้องไปร้องไห้
อืม
โอ้บ่แมนไปหารถพดแหมโอ้ไปแล้วบ่
เป็นจอดรถ เป็นจอดรถไว้ตรงนู้นนะฮะ
บอกกาแฟขาวกับก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่
แอดชิดนะฮะออกมาจากไซต์งานก่อสร้างนะฮะวันนี้
วันนี้เราก็อาจจะลุยงานตรงโน้นใน FC ท่าน
ครับผม
ลุงพาลุย
อ๋อ
ช่วงนี้ลุงจะพาลุย
ครับช่วงนี้
ใช่
ลุงพาลุยพาทำอะไรบ้าง
วันนี้ ก็มีงานตีแบบแต่ยังไม่บอกว่าตีแบบตรงไหน
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นก็รอลุ้นนะรอเซอร์ไพรส์ทีเดียวเนาะ
ครับ
รอเซอร์ไพรส์ทีเดียวตอนเสร็จเลยแล้วกัน
อืม
นะรอเซอร์ไพรส์ทีเดียวนะ FC ทุกท่านนะ
ดูกัปตันตั้งใจฟังมากเลยนะฮะตอนนี้
ครับ
โอ้เครื่องบินมาเยอะเลย ไม่เข้าใจอุ้ยทำไมมันลงไปเรื่อยๆเลยวะ โอ้
ทำไม
ผม
น้ำหนัก อาจจะกดทับนะครับทำให้
ผมมีความรู้สึกว่ามันลงไปเรื่อยๆแล้วนะ
<laughs>
ผมอาจจะตีลังกาหงายหลังเลยก็ได้นะเนี่ย
โอ้ สบายสบายใช่ไหม
ใช่ผมมีความรู้สึก
ผมว่าคุณต้องถอยไปนิดนึงแล้วคุณก็เอาขาจุ่มน้ำแล้วก็นอนแช่เลย
มันจะดีเหรอ
อืมชายทะเลนะเนี่ย
FC ดูนะผมนอนนะสบาย
ดูแอดในซะก่อน
นี่คือบรรยากาศหลังจากนะเรา พักเบรกช่วงเที่ยงใน FC ผมก็ไม่ได้ทำอะไรมากหรอก
ครับผม
ก็แค่ ยื่นจับอะไรนิดๆหน่อยๆนะ
โอ
คนที่ทำงานหนักๆก็จะเป็น
้
ทีมช่างหัวหน้าช่างเลยนะช่างใหญ่
กัปตันเร็วไปไปเร็วเร็วเร็ว
นะ
ไปคุยกันครับ
อ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะ สั้นๆนะครับผมฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
สั้นเหรอเนี่ย
สั้นได้สั้น